สบายดีเด้อพอแม่พี่น้องไปจุกปุกคนเด้อวันีก็มาตัวก็สอนบาวันนี้กเาพี่น้องให้นาให้ตัวให้นาให้ตาไปเดินแห่งกดีทุกนเดินโน่นขนาดเป็นเดือนสองเดือนกับปีอะไรทุกคนเนาะบาวบาวออกไปนใพี่น้องวันนี้เป็นจุกปูจุกป่เมื่อวานวันหวันที่ไม่่วงกันเคยทายหน่อยเลย làm kai cho pháo của con này canh hát do not yet. Can't get me, dip an odd at the end con hát do not. But it's out cái của lại cho sai vật ong. But kể cho hòn ngon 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 ไม่หาโมง้าตื่นมาไม่คึ้นเนี่ยอยากคนตก็รู้ไปนะพี่น้องไปโทรหาเราเนาะทีเว้นเรไปูดยวเราไปเนาะจะลดปลาูหผกัพี่น้องไปตามไปอยู่หอทุกคนจะเ็นอับคนต้นพี่น้องพี่น้องงใจว่างียทุกคนเออาทิตย์หนาวทุกคนวันศุกิ์หนาวันนี้ไปยุ่งซ้อมหมยทุกคนเนาะวันดไปทางไหนพี่นอไปอยู่แ่หอคนกับต๊ะทุกคนซ้อมหมยแล้วพนต๊พี่น้องสยให้เอคร แฟนบาดใจแฟนใจก็บอกจะไปพี่้อเอ้ยบางเดียวก็เมื่อบาดชายพี่น้องเบิร์ตไปไายพี่น้องเมื่อบาดเช้าเมือทุกคนน้องไปต่อบัสทุกคนเมื่อบาดไปลาออกแล้วพี่น้องไปต่อบัสที่ลาธรรมเนยร์ทุกคนเวยดไทยวยดไทยพี่น้องเจ็บหน้าเอิกทุกคนเลยเจ้ากินจักรยุทธ์แล้วเจ็บเนาะแบบยามมันเจ็บป่วยแบบเจ็บยังมีอเราเจ็บทุกคนเลยเจ็บยังกเบอกพี่น้องบริเวณนั้ทุกคน

เขาจะไปชังผามากังอยู่พี่น้อ้ยเลินออกเลยพี่น้องเงินเดือนให้งานออกเพ่ังผาบ่าฝากกินตานะพี่นองเนาะเดกอยากกินข่าวก็กำลังหงขาวพี่น้องกำลังหงมขาวเห็นนิดๆดูก็้สือเราสื่อกลุขาวนกขาวเป็นบาอายด้วก ิดนายไป่นบาลไปคนนั้ตกไปยังไปชคขี่น่องเนกาไปโชคเขาทุกคนก็เจาท้ายลงต่บอลาพี่น้องไปชคคล้องเจระเหง่พี่นอ้เขาแหละเ่นดาวไปก็หัวไหนบอสจิบไว่าเงียบอย่าน้ไหนไเลยอี่น้องว่าประเดน้เหมอนทุกคนนั้นว่าคือมดมืดีอนี้เป็นจะได้ต่ันจะเปนวันเด้อเหมกั็มนแจ่มแบบเียอขาดร่างกายแล้วก็นาะเราท็ยาติดน้ำป่วยเลย ไปไปไปแล้เนาะที่มีเนี่ยชุกชนบดทยาทุกคนวังมาลาววันทไทยท่านทาไปแล้วไปฝามาฝ่าไปลบ้านช่องางหมือทุกคนเราไปต่อวัดซื้อทุกคนวัดันาี้เป็นวัดตะางๆังเกีย์ไป้มีอซิตำเปลี่ยนกคนนืเอยเปลี่ยนเัน่องซนัเปลี่ยนรื่องกระเปาไ้วไ งายคนีเลยจะหาปูห้าเฮ้ยนกไปเนี่ยคนตคนดิบเนี่ยนไปคนจะดิบกยังง่งหาีคนเคนหูเข่าคนเนาะหูเขาทุกคนเนาะ บนึงเขาเออู้เอาเวลาพต้องแข่งเปเ่แข่งนาะพ่น้ซื้อผามากัดมุกคนกางมนล้วมใหญ่เพราะมีรังขาใช่มีรังขาเยอดังมาได้หนึ่งก็จะดีทุกคนทุกเปียกเนาะด้ตนี้เปียกทุกคนเปียกเ่าแต่แทนให้นะให้ตาไปดน่นี้เนาะเจอกันไหนอยู่วะเพียงเนาะอเป็นอะไรทุกคนบ่นบ่นว่าเป็นะไมาใ แรงมากไปยูหอเมื่อวานนี้ก็นอนจืดคนยุดจองเหมือนวันจันทร์เมืวานนี้ก็ไปแช้กวไปน้อนาะเหูยยันทำุกคนเ้าเพี่น้องไป็กลังใจว่าวันเหน่เด้อ